อืม งามค่ะ เป็นทุ่งอยู่ อืม ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ บ่รู้จักชื่อเนาะ อืม แต่เห็นดอกสีม่วงจักสิแม่นดอกอิหยังบ่รู้ ป้าเห็นอยู่งานอะ โอ้ เสียทอง เสียทอง อยู่งานพระพี่นางเพิ่นน่ะ อืม เนี่ย สีม่วงจั่งซี้ล่ะ เต็มอยู่ บ่รู้จักชื่อหยัง อืม ถ้าเอาหญ้าออกเนาะค่ะ เอาหญ้าออกนี่แฮ่งจะสวยเดะค่ะเนี่ย สวย แฮ่งสิสวย แฮ่งสิงาม อืม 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 งามค่ะ อืม อืม บ้านยายยัน สวนหน้าบ้านยายยัน นี่เพิ่นปลูก ปลูกต้นมะละกอ มะละกอพร้อม อืม นี่มะละกอเพิ่น โอ๊ย มันถูกน้ำ มันก็ค่ะ ถูกน้ำ มันก็สดชื่นเนาะ เราเห็นแค่นี้ก็ โอ๊ย ดีใจสวยงามแล้ว อันนี้มันต้นหยังค่ะ ต้นบักนาวเพิ่นบ่ ต้นบักนาวบักกูดเพิ่นบ่นี่ แม่น แม่นอยู่ล่ะค่ะ นี่ อืม เพิ่นถูกฝน โอ๊ย ได้ฝน สะออน ค่ะ สะออนเนาะ อืม สะออน เดี๋ยวป้าจะเอาอันต้นสีม่วงเนี่ย ไปปลูกในที่ป้าอยู่ อืม ปลูกข้างรั้ว คือสิงาม บ่ซั้นก็ เออ ใส่กระถาง ปลูกใส่กระถาง แต่อันนี้เบิ่งทรงนี่ เพิ่นมักข้างรั้วเด้ค่ะ อืม มักข้างรั้ว ข้างรั้วก็งาม ค่ะ มักข้างรั้ว ข้างรั้วก็สวย อืม ข้างรั้วก็สวยก็งาม ค่ะ อืม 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 ไปแล้ว ไว้ ฝูงนก นกเพิ่นออกหากิน นี่ ต้นดอกแคป่าอยู่หน้าบ้านป้า งามค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ยังโลนอยู่เรื่อยๆ อืม อืม โลนอยู่เรื่อยๆ ค่ะ งาม ทุ่ง อิหยัง ดอกสีม่วง ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ